เอ่อ คลิปนี้ผมอธิบายได้นะแอม
เลว
แอมแอมคุณฟังผมอธิบายก่อนคือจริงๆแล้วมัน แอม แอม แอมมาคุยกันก่อนได้ไหมเนี่ยแอม มาคุยกันก่อนสิแอม แอม แอมคุณฟังผมอธิบายก่อนแอม
น้อยๆครับ อะไรลูก กูว่า เป็นเรื่องของหัวใจแล้วว่ะ ปล่อยน้อยๆเข้าไปเถอะ
แอมมาคุยกันก่อนแอมแอมคุยกันก่อนคุยให้เรื่องก่อนสิแอมแอมแอมฟังผมอธิบายก่อนแอม
ไม่
ฟังผมอธิบายก่อนคุยกันก่อน
ฉันไม่มีอะไรจะคุยกับนาย นายมันเลว นายตั้งใจมาทำร้ายพวกฉันตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
มันไม่ใช่แบบนั้นนะคุณ
คุณเห็นฉันโง่มากเหรอ
ไม่
แล้วเรื่องที่ไฟตกใส่สาธิตอ่ะ ฉันรู้นะ ว่าเป็นฝีมือของพวกนาย
เรื่องนั้นผมอธิบายได้นะแอมคือว่า
มีตั้งใจอีกแล้วสิ แล้ว แล้วที่นายบอกว่าชอบฉันอะ ไม่ตั้งใจด้วยหรือเปล่า นี่นายเห็นฉันเป็นอะไร นายคิดว่าฉันเป็นของเล่นเหรอถึงได้มาเล่นกับความรู้สึกฉันแบบนี้
แอมแอมคุณใจเย็นๆก่อนมันไม่ใช่แบบนั้นนะแอม
หยุด
แอมแอม
คนที่น้องฮักหลายคือคนที่ร้ายที่สุดความฝันต้องพังต้องหยุด ยังแต่น้ำตา
ผมรักคุณ ผมรักคุณมากด้วย
ใบหน้าแม่พ่อนี่ท่อก็สอผ้าควันกินดอง พังลงกับมองแนมบ่เห็นปองสิยางสิไป คือปล่อยน้องทิมกลางทางสิสู่สิสางกับไผ ฝันที่เฮาวาดไว้
เลว
สุดท้าย
แล้วที่นายบอกว่าชอบฉันอะ
ยังแต่น้ำตา
ไม่ตั้งใจด้วยหรือเปล่า
มือจากลาผู้มีลำเนาเข้ามา เมืองใหญ่ ย้อนเสือในหักว่าอายสิพาเฮ็ดพา
ไม่ไร น่ารักจริงๆเลย
หวังไกลฮอดเมื่ออายไปขอแม่กับพ่อของพ่อได้กูนาบ่เคยคิดว่า อายสิเฮ็ดกันได้
นายคิดว่าฉันเป็นของเล่นเหรอถึงได้มาเล่นกับความรู้สึกฉันแบบนี้
ไทยบ้านคงสมน้ำหนาวมากลับบ้านเฮา แค่เพียง ลำพัง
อืมไม่ต้องเลือกเยอะ คมทุกอันลงยันทุกเล่ม
เท่าใดนี่
พันสอง
โอ้ร้อยยี่สิบพอ
มันของดีนี่นะ
ยังสิแพงแท้
มันลงยันนะ
ว่าร้อยยี่สิบพอ
ของมันดีไปหาที่อื่นไม่ได้นะเนี่ยไม่มีที่ไหนดีกว่านี้
มีแค่ร้อยยี่สิบ อ๋อได้ยินอันเพิ่นว่าบักสาธิตมันมีของดี ติดต่อกับวิญญาณพ่อใหญ่สอนได้ เห็นว่ามันสิมาเปิดร้านทรงแถวนี้ล่ะ เปิดยังบ่ทันใดเลยสิเก็บค่าประจำพันหนึ่งแล้ว กูเลยยอมใจเลยอ่ะ
เชื่อมันอู้ เอาไม่เอาพันสอง
ร้อยยี่สิบ มีซ้ำนี่
อย่าไปบอกใครก็บอกร้อยยี่สิบ
จ้า
มิหน้านะช่วงนี้ไม่มีใครมาที่นี่เลยเนี่ย
แหม พี่คงจะไปกลัวอะไรอ่ะหืมมันเก็บเงินลูกหน้านะมันก็เหมือนพวกต้มตุ๋นเลยล่ะพี่เนี่ยเดี๋ยวพวกชาวบ้านนะพากันไปโดนหลอกนะเดี๋ยวก็กลับมาหาเราเองนะพี่อย่าไปคิดมากเลย
ดูแล้ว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 เฮ้ย นี่เดี๋ยวข้านะเว้ยจะไปปั่นหัวพวกชาวบ้านไว้พวกนั้นเป็นพวกหลอกลวงต้มตุ๋น เออเรานี่แหละจะไปเปิดโปงพวกมันเปิดโปงเอาให้ขายหน้าไปเลย
โอ้โห สุดยอดเลยพี่ผมพี่นี่ฉลาดหลักแหลมที่สุดเลยโอ้โห ว่าแต่ พี่ใช้วิธีไหนอะ